กับพีพีชอบทะเลาะกันค่ะ พอน้องได้ไปแลกเปลี่ยนเหงาแล้วก็ชอบแบบวิดีโอคอลมาหา ก็สนิทกันมากขึ้น ก็รู้ว่าน้องอยากลองทำในด้านนี้ แต่ว่าตอนเด็กพีพีไม่เคยคิดจะเป็นแบบในมุมนี้เลยค่ะ
พีพีตอนเด็กก็จะเป็นเด็กที่น่ารักมาก เด็กแม่มาก ถ้าม้าไปสระผมพีพีก็จะนอนอยู่บนตัวม้า ถามว่ามีแววเป็นดาราไหม ตั้งแต่ตอนเด็กไม่มีแววนะคะ แต่พอเริ่มโตในส่วนตัวม้าว่ามีแววในเรื่องหน้าตาของน้อง แต่ในเรื่องผลงานการแสดงเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าน้องจะแสดงได้ เพราะว่าน้องขี้อายมาก
เริ่มตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยที่เป็นคนขี้อ้อนติดแม่มากโตขึ้นมาหน่อยสมัยมัธยมพีพีก็เป็นคนขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองพีพีไม่สามารถเดินไปซื้อข้าวกินตอนกลางวันได้ไม่เคยคิดเลยว่าพีพีจะทำได้แต่พอเห็นผลงานของพีพีออกมาแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าพีพีทำเต็มที่มากทำได้ดีที่สุด
มันก็เปลี่ยนแปลงเยอะคือแบบเหมือนน้องก็มีคนที่ชอบเยอะมีแฟนคลับเยอะขึ้นแฟนคลับน้องคือค่อนข้างน่ารักค่ะไม่ล่วงเกินอยู่ในขอบเขตของตัวเองอะได้เห็นมุมต่างๆของแบบผู้คนอะแล้วว่ามันก็น้อยคนที่จะมีโอกาสเจอมันก็ทำให้ทั้งตัวน้องเติบโตขึ้นแล้วก็ตัวเราก็เติบโตขึ้นด้วยแต่ว่าทุกอย่างโดยรวมก็โอเคเพราะว่าแฟนคลับน้องก็คือน่ารักมาก
ในส่วนตัวในครอบครัวก็ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลง ก็ยังทานข้าวด้วยกันดูหนังด้วยกัน แล้วก็ช้อปปิ้งด้วยกันเหมือนเดิม
ตั้งแต่พีพีเข้าวงการบันเทิงเนี่ยก็เริ่มมีแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้แฟนคลับต่างๆเนี่ยก็มาเป็นแฟนคลับป๊าป๊ามาม้าพี่เพชรมาม่าในบ้านขอบคุณที่ให้การสนับสนุนพีพีจะคอยเตือนพีพีอยู่ตลอดเวลาว่าการที่พีพีมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วแต่การรักษาชื่อเสียงไว้ให้นานๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่า